สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเซลล์แอนนี่กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอนนี่จะอยู่ที่ไหนไม่ได้นอกจากนี่เลยมิตซูพระนครสาขาสายไหมนั่นเองนะคะ วันนี้แอนนี่ขอแหวกแนวหน่อยละกันนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชมที่รถกระบะในรุ่น Mitsubishi Triton ในรุ่นหัวเดี่ยวขับโฟที่มาพร้อมกับชุดแต่งออฟโรดของ Outlander ทั้งคันนั่นเองนะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่ารถคันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 69,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดแน่นอนแค่ 69,000 บาท แต่ได้ชุดแต่งออฟโรดของ Outlander ทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมรอบๆคันภายนอกกันก่อนละกันนะคะว่าพี่เขามีอะไรบ้างแต่งอะไรไปบ้างนะคะ ในส่วนของชุดกันชนหน้า Outlander นะคะ ที่มาพร้อมกับไฟตัดหมอกตรงกันชนด้านหน้าทั้งหมด 6 ดวงแค่นี้ยังไม่พอนะคะ จะมีในส่วนของด้านบนอีก 4 ดวงนะคะ และเสริมด้วยแคร้งสีแดงด้านล่างของ Outlander นั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เรามาเสริมหล่อกับซุ้มล้อขนาด 7 นิ้วนะคะ ที่มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นลายกระสุนนะคะ ที่รัดด้วยยาง BF Goodrich นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นยาง all terrain อย่างดีนะคะ คุณชุดแต่งต่อมาเป็นบันไดข้างแบบตะแกรงนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นของ Outlander นะคะ ตัวนี้รับรองว่าแข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้ดีเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้แอนนี่มีให้คุณผู้ชมนะคะ เลือกว่าอยากได้เป็นลายไหนแบบไหน แต่ว่าเจ้าของรถคันนี้ขอเลือกเป็นวัวกระทิงนั่นเองนะคะ ดูดีๆทำให้รถของเขาดูเท่ดูบึกบึนเหมือนกันนะคะ ต่อด้วยเบ้าครอบมือเปิดนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับโลโก้ Triton สีแดงนั่นเองนะคะ ในส่วนของฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกนาโนนะคะ เป็นแบรนด์ Ultimate นะคะ ตัวนี้เป็นเซรามิกแท้ 100% รับประกันอยู่ที่ 10 ปีนั่นเองนะคะ และต่อมาคิ้วกันศาสตร์นะคะ เป็นของ Triton นั่นเองนะคะ นี่คือคอกเสมอเก๋งของ Outlander นะคะ ที่พ่นด้วยสี powder coat นั่นเองนะคะ รับรองนะคะว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะ สีไม่หลุดร่อนมานะคะ เป็นชุดกันชนหลังของ Outlander นะคะ ที่มาพร้อมกับห่วงสีแดงโอเมก้านั่นเองนะคะ แค่นี้ยังไม่พอนะคะ มีในส่วนของห่วงลากจูงมาให้คุณลูกค้าด้วยนั่นเองนะคะ และยังมีไฟส่องกรอบป้ายทะเบียน 2 จุดฝั่งซ้ายและขวาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ฝาครอบถังน้ำมัน Triton นะคะ มีสลักโลโก้คำว่า Triton สีแดงสวยๆ แบบนี้ให้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถ Mitsubishi Triton นะคะ ในรุ่นหัวเดี่ยวยกสูงนะคะ แอนนี่แนะนำเป็นพี่ตัวนี้เลยนะกันนะคะ พร้อมกับแต่งชุดเหล็ก Outlander แบบนี้ให้ทั่วทั้งคันนะคะ เอาใจพี่น้อง เจ้าของไร่เจ้าของสวนเจ้าของฟาร์มนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 69,000 บาทนะคะ หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยที่พิเศษจะสุดพิเศษนะคะ ก็ได้นะคะ หรือจะเลือก ชุดแต่งของแถมแบบจัดหนักจัดเต็มแบบพี่คันนี้ก็ได้นะคะ อย่ารอช้านะคะ ทั้งในเรื่องของช่วงล่างของเขาเครื่องยนต์ของเขา ดีหนึบแน่นอนนะคะ ไม่งั้นนะคะ ชาวไร่ชาวสวนโซนภาคใต้นะคะ เขาจะไม่มาซื้อกับที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าสนใจนะคะยกหูหรือ Line แอดแอนนี่มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้ที่หน้าช่องนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งในช่อง YouTube มิตซูสายไหม by เอกโปรแรงด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ และช่องทางเพจ Facebook นะคะมิตซูป้ายแดงโปรแรงๆ by เซลแอนนี่นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลามารับชมแอนนี่ในวันนี้ สวัสดีค่ะ